กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม saemak living fire กันอีกครั้งนะครับหลังจากหายไปนาน วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติตัวละครของเกม Red Dead Redemption ภาคสองนะครับซึ่งตัวละครต่อไปนี้จะเป็นตัวละครประกอบของในเกม Red Dead นะครับ โดยตัวละครที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ซึ่งเป็นนายอำเภอในเมืองวาเลนไทน์นะครับที่มีชื่อว่านายอำเภอมันลอยนะครับ หรือที่ชื่อเต็มชื่อว่าเคอร์ติสมันลอยนั่นเองนะครับ ประวัติของเขาจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ โดยเรื่องมีอยู่ว่านะครับนายอำเภอมันลอยนะครับเป็นนายอำเภอประจำเมืองวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งเอาง่ายเลยนะครับเป็นหัวหน้าอำเภอประจำเมืองวาเลนไทน์นะครับแล้วก็มีลูกสมุนอื่นๆอีก ซึ่งนายอำเภอมันลอยนะครับจะเป็นคนที่เข้มงวดเคร่งครัดต่อกฎระเบียบมากนะครับ เขาจะเป็นคนชอบเดินตรวจตาไปมาในเวลาว่างๆ เป็นคนที่มีความอัธยาศัยดีนะครับแต่ถ้าหากเราทำผิดบ่อยๆอย่างเงี้ยนายอำเภอมันลอยก็จะตำหนิเรานะครับว่าอย่าให้เราทำผิดอีก โดยนายอำเภอมันลอยนะครับจะเป็นคนที่ขยันในการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นคนที่ถือว่า เห็นตรงในการทำงานมากโดยนายอำเภอมันลอยนะครับจะเป็นนายอำเภอคนแรกนะครับที่ทำให้เราได้รู้จักงาน Bounty Hunter นะครับหรือว่างานนักล่าค่าหัว หรือถ้าหากเราทำงานนักล่าค่าหัวให้กับนายอำเภอมันลอยนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถ เป็นนักล่าค่าหัวได้เมือง เมืองอื่นๆอีกนะครับ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับในโลกนี้มีด้านสว่างก็ย่อมมีด้านมืดนะครับ นายอำเภอมันลอยนะครับจริงๆแล้วแกมีด้านมืดที่เราไม่รู้นะครับหรือว่าบางคนอาจจะรู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งที่เรารู้ดีก็คือนายอำเภอมันลอยนั้นแล้วก็พรรคพวกของเขานะครับเป็นคนที่ชอบรับสินบน แล้วก็บางเรื่องแกก็เพิกเฉยนะครับแกจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องเล็กน้อยมากนักนอกจากว่ามีสินบนก็ตาม ในช่วงภารกิจเอ่อ Snake Oil นะครับซึ่งก็คือเป็นช่วงที่ภารกิจนั้นอาร์เธอร์รับงาน Bounty Hunter ครั้งแรกนะครับ เราจะได้พบกับ มอร่ามอร่าคาทอฟนะครับซึ่งเป็นภรรยาลับของมันลอยนะครับหรือว่าเป็นภรรยาชู้นะครับ เราสามารถพบเจอเธอนะครับ พอหลังจากเราทำภารกิจเสร็จนะครับ เราขึ้นไปที่ชั้นสองของ ที่ว่าการอำเภอในเมืองวาเลนไทน์นะครับ เราได้ยินเสียงของนายอำเภอมันลอยแล้วก็มอร่านะครับ ทะเลาะมีปากเสียงกัน จนกระทั่งจะมีเสียงบีบคอนะครับ มีเสียงบีบคอทำร้ายกันแล้วก็เสียงนี้ก็ได้เงียบสงบลงในเวลาต่อมานะครับ ซึ่งเราก็คาดเดาได้ว่านายอำเภอมันลอยนะครับมีปากเสียงกับมอร่าคาทอฟนะครับก็คือทั้งคู่เริ่มมีปัญหากันแล้ว เรื่องความรักไม่ลงตัว แล้วมอร่าคาทอฟก็คือจะขู่ว่าจะเผาเรื่องไม่ดีของ นายอำเภอมันลอยให้หมดนายอำเภอมันลอยที่ทนไม่ได้นะครับก็เลยทำการบีบคอเธอแล้วก็ปลิดชีวิตเธอในที่สุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของนายอำเภอมัลลอยนะครับในเวลาต่อมาเขาก็ใช้ชีวิตทำงานปกติโดยที่เขานั้น แกล้งทำเป็นลืมเรื่องราวไปหมดนะครับ ถ้าหากเราได้ทำร้ายทำร้ายนายอำเภอมัลลอยหรือว่าทำการ ค้นตัวนายอำเภอมัลลอยหลังจากที่ทำร้ายแล้วนะครับ ผมผมอาจจะไม่เรียกว่าปล้นนะครับเพราะว่าถ้าปล้นส่วนใหญ่นายอำเภอมัลลอยเราก็รู้อยู่ครับว่าแกจะชอบปืนยิงสวน หลังจากที่เราค้น ตัวอำเภอนายอำเภอมัลลอยนะครับเราจะพบของจดหมายของมอยล่านะครับ ซึ่งในจดหมายนี้จะเป็นเกี่ยวกับว่า มอร่าที่เป็นชู้ของนายอำเภอมัลลอยนะครับการเขียนแฉหรือว่าเผาเล่าเรื่องเกี่ยว ด้านไม่ดีของนายอำเภอมัลลอยนะครับว่านายอำเภอมัลลอยนั้นทำอะไรไม่ดีไว้บ้าง ซึ่งนายอำเภอมัลลอยก็ทนไม่ได้ก็คือ ฆ่าปิดปากไปในที่สุดนะครับ โอ้โห นี่นายอำเภอหรือว่าฆาตกรเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าหน่วยงานบ้านเราจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยฆ่าปิดปากเงียบๆคงเกิดขึ้นมาแล้วล่ะ
Don't be like that, please.
How do you want me to be?
But I love you.
You don't love anyone. Not me, not your wife, no one.
Oh, you're impossible.
Impossible? Really? I wasted years on you and I'm impossible.
You're married too. You can be impossible.
Impossible. You are a sad little small town, self-important rat of a man. You know that? A rat. A rat who thinks he's a cat. That's your problem. Go to hell.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติตัวละครของเกม Red Dead Redemption ภาคสองนะครับซึ่งในเรื่องอาจจะสั้นไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางตัวละครในเรื่องอาจจะสั้นหรือว่าไม่ได้มีบทมีบทบาทเยอะมากก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ จะเป็นตัวละครอื่น หรือว่าจะเป็นใครต่อไปนั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าหากผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ